6 ล้อน้องเล็ก NMR เรามาดูสเปคกันค่ะ NMR Euro 5 มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ เครื่องยนต์ super common rail รุ่น 4JJ1E5LE มาพร้อม VGX Turbo ขนาดความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 2,999 ซีซี มาพร้อมแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 123 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 354 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง 1,500 รอบต่อนาที NMR มีช่วงความยาวของแชสซีให้เลือกใช้งาน 2 ขนาด ช่วงสั้นอยู่ที่ 3 เมตร และก็ช่วงยาวอยู่ที่ 4.3 เมตรค่ะ ในส่วนของเกียร์ ตัวความยาว 3 เมตรใช้เกียร์ MYY 5T มี 5 เกียร์ ส่วนตัวความยาว 4 เมตร 3 ใช้เกียร์ MYY 6E มี 6 เกียร์ค่ะ มาดูจุดเด่นของรุ่นนี้กันเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมีเหล็กกันโคลงหน้าและหลัง ก็จะช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งยึดเกาะถนนได้ดี และยังมีโช้คกันสะบัดด้วยนะคะ ก็จะช่วยลดการสั่นสะเทือนของพวงมาลัยควบคุมได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ 6 ล้อน้องเล็ก NMR รุ่นนี้นะคะ ยังรองรับการต่อตัวถังได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะดำน้อย 3 คิว หรือจะเป็นกระบะคอกสูงแบบคันนี้ หรือจะเป็นตู้แห้งตู้เปียกตู้ทำความเย็นนะคะ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ทุกรูปแบบเลยสำหรับการรับน้ำหนักของรุ่น NMR นะคะ ตัวความยาว 3 เมตรจะสามารถรับน้ำหนักได้ 6.5 ตัน ส่วนความยาว 4.3 เมตร จะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ 7.4 ตันค่ะ อยากได้รายละเอียดรุ่นไหน ต่อตัวถังแบบไหน ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ หรือจะแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ